ก็สวัสดีวันนี้ก็ขี้เกียจอัพคลิป Free Fire นะครับ เรามาอัพคลิปเกม ธนูไอภูหาริสก็แล้วกัน นะ เสียงเพลงแม่งโคตรเร้าใจอ่ะเชี่ยแม่ง ไอ้ ไป มาไปเท ก็เล่นมาหลายด่านละ ก็มีหุ่นยนต์จาก ไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็ ไอ้ เอ้เกมมึงเร้าใจกู เดี๋ยวนะ เออเว้ย ตอนนั้นเนาะ แค่เล่นกับเพื่อนอยู่ดีๆแม่อะไรก็ไม่รู้อ่ะก็ไอ้ริวไม่เล่นนะครับเรามาหนีมาเล่นเกมนี้แทนก็แล้วกัน นะครับนะ เชื่อไหมทุกคนเพื่อนแท้ยังไงก็แพ้แบทแมน เจอขีปนาวุธกูไอ้สัส ก็เกมนี้ก็เป็นแนวแบบมึงเอาธนูมาฆ่าคนอ่ะแต่ก็สนุกนะ พี่ว่าเกมนักธนูอะไรก็มึงก็ไม่รู้อ่ะ โอ้กูลืมปิดเน็ตโทษที กูลืมปิดเน็ตเดี๋ยว นะกูลืมปิดเน็ต ไหนนะ เดี๋ยวนะ เอ้ย โอเคทุกคน ก็ รู้ละเกมอะไรจะตั้งชื่อใหม่ให้มัน ธนูเบอร์เซิร์ก เพราะว่าด่านหลังๆมาแม่งมันเริ่มเหมือนเบอร์เซิร์กขึ้นเรื่อยๆละ คือดีนะด่านไม่เป็นสีแดงๆอ่ะ แค่ เรียกชื่อใหม่ว่าธนูเบอร์เซิร์กก็แล้วกัน น้อยพวกนี้มันก็ one shot กันได้แต่ว่า ก็จะมีไอ้ตัวนึงที่มันจะชอบดันเข้ามาในฐานเราเว้ย คือแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหี้ย คือแบบมึงเป็นแบทแมนอ่ะคือมึงเป็นไอ้เพื่อนที่เหี้ยตัวหนึ่งอ่ะ แล้วแบบโอ้เนาะ คืออันนี้คืออ้วกปีศาจที่มันจะมาแดกเรานะครับ ถึงแม้มึงจะเป็นเพื่อนแท้กันแค่ไหนอ่ะแต่ยังไงมึงก็ยังแพ้แบทแมนอยู่ดี เข้าใจปะ เว้ยแต่ไอ้พวกนี้มันก็ดูน่ารักอยู่นะ คือมึงเป็นสังกะสีอ่ะไอ้เหี้ยวัยรุ่นไทยบ้านสังกะสีอ่ะ เชี่ยโอ้ยตัวนี้มึงมาละมึงเอาไปแดกนะไปมึงเอาไปแดกไป นะไอ้สังกะสี5 บาท กูไม่รับขายกูไม่รับซื้อมึงหรอก เหี้ยพวกนี้ไม่เป็นมาตาขึดกันเหรอวะ ที่ตังค์ผมยังไม่ครบ200นะครับเดี๋ยวเราจะอันนี้ก่อน คือแบบ ไอ้เกมนี้มันแบบ มันอะไรของมันกูก็ไม่รู้อ่ะ คือแบบมันเป็นเกมไม่รักสัตว์นะครับนะ คือแบบ มันเอากระรอกไปบันไซอ่ะ กระรอกนี้น่าจะถูกฝึกจากจักรวรรดิญี่ปุ่นมาวะ น่าอะไรกูได้เพชรม่วงมา500 บาท เอ้ยรูป item อะไรนะทำไมได้เนี่ยรูป item อันนี้เนี่ย ฮะ เดี๋ยวไปใส่ให้เพื่อนกันแล้วกัน ได้เลยนะเพื่อนเดี๋ยวฉันจะใส่ให้ได้เอง นี่คืออะไรอ่ะ เราโจมตีบวก4ไอ้บ้านกูขอซื้อให้มึงดีไหมวะ ควรก็ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าดูอันใหม่ๆมันเริ่มมาขายแล้วเหรอ โอ้กอดว้าว เชี่ย ถ้ากูซื้อมาแล้วนะ แล้วมันใช้ไม่ดีนะ กูจะไปฆ่าพ่อมึงถึงบ้านเลยแหละ ตังค์ไม่พอ ได้อะไรนะได้อะไรนะ โอ้ my god อะไรเนี่ยทำอะไรได้แหละ ไปดูก่อนไปดูก่อน แล้วไอ้ขีปนาวุธเนี่ยเหรอระดมยิง ปะทะ ถ้ามันใส่ไอ้นี่ได้นั่นกูยังดีใจอ่ะ ใส่สายฟ้าให้มึงซะเพื่อนถ้ามึง damage แรงอะนะ ถ้าอยู่ดีๆมึงแรงกว่าอันที่กูใช้อะนะ กูจะรู้สึกแบบอวตกรรมมากๆเลยแหละ เอาลองอันนี้ไปเข้าลงตีเหล็กดูดิ กูจะจับอันที่มันใช้ไม่ได้ไป แล้วก็ จับมันเข้าเตาผิงมาตะขึด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูจัดไปเบิ่มๆเลย ตีบวกมันดู เชดเวลขึ้นอย่างเร็วเลยว่ะ อ๋อ แค่นี้ก็8,000แล้วหรอครับทำไมแพงจังเลยอ่ะ โอเค ทีนี้ไอ้นี่ก็ลองพร้อมลองใช้ดูละ ผมจะลองใช้ก่อนแล้วก็จะเอาไอ้แรงๆเนี่ย ให้ไอ้นี่ดูเพราะว่ามันไม่เคยสัมผัสของแรงๆมานานละ เฮ้ยเข้าสู่การสู้รบกับปีศาจเบอร์เซิร์กละ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันแรงขนาดไหนอ่ะอยากรู้อ่ะ เฮ้ยเฮียแรงอยู่นะแรงอยู่นะ เฮ้ยแรงอยู่อ่ะแรงอยู่อ่ะ เว้ยเดี๋ยวไปตีบวกอาวุธให้ไอ้ข้างล่างก่อนถ้าได้ตังค์มา เฮ้ยแต่มันแรงเอาเรื่องอยู่นะไอ้บาซูก้าหมาเนี่ย ไอ้บาซูก้าแห่งอบตกรรมเนี่ย ถ้าด่านเปลี่ยนเป็นสีแดงๆนี่กูว่า Berserk จริงแล้วนะเนี่ย ก็ ผมมีเรื่องจะบอกครับ ปกติหลายๆคลิปผมจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่อง Berserk นะครับซึ่งคืนนี้กูเพิ่งไปดู Berserk มา ก็ กูหลับฝันร้ายเลยแหละกูไม่แทบไม่กล้าหลับตาคิดแต่เรื่อง Berserk อยู่นั่นน่ะ คือแบบกลัวฝันร้ายอ่ะแล้วกูไม่อยากจะคิดเรื่องมันเลยอ่ะ อ่ะ ก็ลองพิมพ์ว่า Berserk ดูนะครับนะ มันจะมีกึ่งคาวบอยกึ่งเล่ากึ่งให้ดูนะครับนะแต่มันก็แปลกๆอยู่ในเรื่องนั้นแต่มันก็สนุกอยู่ คือ กูเริ่มคิดแปลกๆกับเรื่อง Berserk ละ คุยระดับรายวันไม่มีหรอเฮ้ยไม่มีจริงเว้ย ไป สงคราม Berserk กันต่อ นี่ไงไปคว้ากระรอกมาบันไซจริงๆด้วย ใช่กระรอกขยะพวกนี้มันก็จะตายหาตายโหงให้หมดเลยแหละ เจ็ดระเบิดว่ะ หัวบาซูก้า บาซูก้าบิสุเค เชดเค ตัวร้ายอย่างเฮี้ย จับนางเอกมาเซ็กต่อหน้าพระเอกอ่ะพระเอกแม่งโดนปีศาจทุเรกายที่ไหนไม่รู้จับกดอยู่อ่ะ ที่ดู Berserk มันเฮี้ยขนาดไหนเลย ยังไงมึงเป็นเพื่อนถ้ามึงมีความแค้นกันมึงก็ไม่เอาอยู่แล้วอ่ะ โอเคได้เลยนะพวกเดี๋ยวมึง อุ้ยอุ้ยขีปนาวุธกูขีปนาวุธกู ลากหัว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 ไอ้เฮียนี่มึงก็อย่าดันให้เพื่อนมึงดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพื่อนเดี๋ยวนะกูเตรียมขีปนาวุธก่อน มันไซ อ้ำไอ้สัตว์กูขอฆ่ามึงหน่อยไอ้เหี้ย เอ้า ไม่ โอเคทุกคนได้ละ ไอ้เมื่อกี้ว่าจะทำอะไรนะ เดี๋ยวนะมันเอาเพชรไปแลกเป็นเงินได้ไหมวะเออนี่ไงนี่ไง ได้ละเออนี่แหละ ไอ้500 บาทนี่มันโอ้กอดลูกดอกสีทองเลยเหรอ ไอ้นี่ระดับสีม่วง ทำไมเมื่อกี้กูไม่เก็บตังค์150 บาทซื้อมือวะเพื่อน บางครั้งกูก็เริ่มคิดแปลกๆกับตัวเองนะ ว่าทำไมกูถึงเป็นคนแบบนี้ไอ้เหี้ย ก็ ถ้ามึงกลับไปดู Berserk ตอนกลางคืนมึงอาจจะฝันร้ายเลยก็ได้ เชื่อกูดิ Berserk มันจะแปลกๆเว้ย คือแบบมึงอาจจะนิสัยมึงอาจจะเปลี่ยนไปเลยอะหลังจากที่มึงไปดู Berserk อะ มึงอาจจะคิดแปลกๆกับของวงกลมที่มันเป็นสร้อยแล้วก็มีหน้าคนอยู่อะ แล้วแบบเฮีย คือกูไม่กล้าเปิดดู Berserk รอบที่สองเลยอะดูรอบแรกไปอะกูไม่กล้าเปิดดูอีกเลยอะ คือแบบโอ้ หน่วยสิบหน่วยสิบร้อยพันหมื่นโอเคมีตั้ง10,000ละ คือแบบโอ้ อยากร้องไห้กับเรื่อง Berserk มาก คือแบบ ไอ คือตัวร้ายมึงเหี้ยเกินอ่ะ เออ กูว่าถ้า Berserk มันมีปืนนี่แบบ มันไม่เหลือแล้วอ่ะแบบปืนอานุภาพแรงๆหน่อยอ่ะ กูว่าแบบไอ้เหี้ยที่มันข่มขืนนางเอกอ่ะกูว่าไม่เหลือแล้วอ่ะ ถ้ามือแบบมันอานุภาพแรงๆจริงๆอ่ะ แบบ ต้มทีเดียวแล้วมึงตายเลยอ่ะ คือตัวอะไรมันต้องเหี้ยขนาดไหนวะเนี่ย เออถึงมันแบบมึงเป็นเพื่อนสนิทนะเว้ย มึงทำกับเพื่อนสนิทแบบนั้นไม่ได้ เออ มึงเอานิวเคลียร์ไปแดกไปลูก แล้วมันระเบิดตอนท้ายได้นี่โคตรจ้าบอ่ะ คือแบบฐานมึงแทบไม่มีที่แล้วมึงเก็บ ขีปนาวุธได้ไงวะ เกมนี้มันจ้าบอยู่แล้วเว้ย เอ้ย โอ้โหนินจาสลับร่างเอ้ย มึงเหมือนกับไอตัวปัญญาอ่อนที่มันขว้างหอกจ้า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 วักก้าวักก้าเหี้ยนั่นน่ะ นิวเคลียร์เดี๋ยวไปแดกไปลูก นะ เออกูอยากให้พวกมึงนะ ฆ่ามันซะนะเพื่อนนะ คือแบบโอ้ กูฝังใจกับเรื่อง Berserk อะตอนเนี้ย <laughs> มันเหี้ย แบบโอ้ ขอบเขตระเบิดกระรอกบวก2เหรอ เออว่าให้ระเบิดมันขยายขึ้นนิดนึง ว่าจะได้ตับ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 ไกลๆก่อน ถ้าวัตถุระเบิดมึงเพิ่มขึ้นนะ บาปมึงก็จะเพิ่มขึ้นด้วย นะ <laughs> โง่มันจะไม่ค่อยดีเว้ย ไอตัวที่มันเป็นหนังสดก็ตอนนี้มันจะไม่มาละ เดี๋ยวเรามายึดอาณาจักรดูไป ขอไอ้บนนี้เลยก็แล้วกัน อ๋อ นั่นแหละ ปบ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  ถ้าให้มันแบบ ถ้ามันมี skin Gatling แล้วมันยิงรัวๆได้จริงนี่คือกูอยากกูชอบเล่นนะเนี่ย ไม่ได้กับตังค์แค่ไม่กี่หมื่นอ่ะ อันนี้เอานะ คือแบบไอ้เกมเนี่ยแหละ เออ จริงจะว่ามาดูแปลกก็แปลกอยู่ในเกมนี้เนี่ย เออ โอเคเว็บหนังมึงหมดละ เอานิวเคลียร์ไปแดกไปลูก ตายซะนะเพื่อน คือแบบโอ้ มึงอย่าไปดูเบอร์เซิร์กก่อนนอนนะบางคนไม่งฝันร้ายเลยอะ เออจริงว่ะเขาเพลงก็ลอกเพิ่มขึ้นจริงๆ โอเค ได้เพื่อน โอเคเรามาสุ่มกล่องละโอ้ my god อยากร้องไห้ว่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ อยากร้องไห้จริงๆแล้วไอ้เหี้ย fireball สามลูกเหรอ กูเป็นบ้าตาขึนเหรอเพื่อน <sighs> โอเคพอแค่นี้ละ อยากหลับละ บ๊ายบาย